เฮ้ยทุกคนนี่คือไก่ตันราคา1บาทจริงเหรอทุกคน มีเงิน34ล้าน fragment 77,000นะครับ แถมเนี่ยมีดาบคู่โอเด้งด้วย แล้วก็ผลโมจิตื่นทุก skill นะครับผมเนี่ย แล้วก็มีบัตร God Human นะครับ แล้วก็ item เนี่ยครบมากเลยนะ เนี่ยดาบก็ครบนะครับ มีผลแมมมอสด้วยนะสำคัญเนี่ยนะครับ ผลแมมมอสผมใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคน เนี่ยแค่1บาทนะทุกคน ใครสนใจนะครับเว็บ CPU Farm นะครับเล่นเว็บใต้คลิปเลย สวัสดีด้วยนะครับ ผม CPU นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมา VS กันระหว่างไก่ตันราคาถูกและไก่ตันราคาแพง ว่ามันจะต่างกันแค่ไหนนะครับผมซึ่งร้านที่ผมจะมาซื้อในวันนี้ก็คือร้าน CPU Farm เองนะครับผมซึ่งเป็นร้านที่ค่อนข้างจะคุ้มมากๆและแจกโค้ดไปเยอะมากๆเลยนะครับผม และผมจะมาซื้อเนี่ยเป็นไก่ตัน Blox Fruits นั่นเองนะครับผมเติมมาได้เรียบร้อยนะครับ500 บาทนะครับผม ในร้านเนี่ยมีบริการอะไรบ้าง1 Blox Fruits 2 Toilet Tower Defense 3 All Star Tower Defense และ 4 Pet Simulator 99 เองนะครับผม บริการเนี่ยมาดูกันบริการอะไรต่างๆนี่ มันจะเป็นไก่ตันพร้อมเล่นสุดคุ้มไก่ตันดับคู่โอเด้งไก่ตันผมจีตื่นไก่ตัน6บาทกล่องสุ่มไก่ตันผลจิ้งจอกกล่องสุ่มไก่ตันงบประหยัดกล่องสุ่มไก่ตันเทพสุดโหดกล่องสุ่มไก่ตันเผ่าตื่นสุดเทพ และอื่นๆก็จะมีแหละ Toilet Tower Defense เนี่ยก็เป็นพวกกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มตัวพวก อันนี้ก็ All Star ก็เป็นกล่องสุ่ม ID เนาะนะครับผม โอเคไม่พูดอะไรดีกว่านะครับผมจะมาซื้อไก่ตันกันเลยนะครับผม ผมขอ VS กันนะครับผมระหว่างไก่ตันราคา ชึบชึบหมุนแล้วนะหมุนแล้วนะ ชึบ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 ไก่ตัน6บาทนะครับผมไก่ตันที่ราคาที่สุดของร้านนะครับ VS ไก่ตันที่ราคาแพงที่สุดของร้านนะครับนั่นก็คือ ไก่ตันพร้อมเล่นสุดคุ้มนั่นเองนะครับผม ผมจะทำการซื้อนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันนะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะครับไก่ตัน6บาทนะครับมาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างการันตี6หมัด2สุ่มดาบคู่นะครับสุ่มกีตาร์สุ่มของอื่นๆนะครับผมและสุ่มผลปีศาจแรในกล่องนั่นเองนะครับผมสุ่มเงินเขียวและเงินม่วง1-99 ล้านนั่นเอง จะซื้อเป็น1รหัสนะทุกคนรหัสนี้ผมแจกด้วยนะโอเคผมซื้อเรียบร้อยนะครับ โอเค อันนี้คือผมซื้อเรียบร้อยนะแล้วก็ผมจะทำการ ซื้อตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอ refresh หน้าก่อนนะ โอเค แล้วผมขอทำการซื้อนะครับผมอันนี้นะการันตี6หมัดการันตีดาบคู่การันตีผลโมจิตื่นทุก skill ของสุ่มกีตาร์สุ่มของอื่นผลปีศาจและในกล่องนะครับค่อนข้างคุ้มพอสมควรนะสำหรับถ้าคุณไปเทียบกับร้านอื่นนะครับ จะทำการซื้อเลยนะทุกคนอันนี้ชุบ ชุบ เรียบร้อยทุกคนได้ไก่ตันไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะทำการเข้าไปเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นจะเข้าเนี่ยนะครับผมเหลือเครดิตอยู่300บาทนะครับผมจะทำอะไร ผมจะเอามาสุ่มนะครับผมเผื่อผมฟุกไงผมได้อีก ID หนึ่งทำไงนะครับ ผมอยาก ได้ ID คือผมมีแค่300บาทใช่ไหมนะครับผมก็จะทำการลองสุ่มอันนี้ดูไก่ตันก็ประหยัดแล้วกันนะพอดีผมตังค์ผมก็ไม่เยอะนะ จะลองซื้อดูนะครับผมสัก เท่าไหร่ดี สัก100กล่องแล้วกันนะครับก็คือ100บาทนะซึ่ง ผมเนี่ยจะเหลือตังค์ไว้เอาไว้คลิปหน้าด้วยแล้วกันเนาะคลิปหน้าจะได้มารีวิวอะไรกันอีกนะครับผม สุ่มไป100กล่องชุบ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยผมได้ไก่ตันทุกคน ราคาแค่100บาทเนี่ยนะทุกคนโอ้โห ทุกคนว่ามันจะคุ้มไหมวะเอาเป็นว่าตอนนี้ผมได้ไก่ตันมาจากกล่องสุ่ม1บาทนะครับผมเราจะลองดูนะว่า เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับมี3รหัสนะทุกคน และผมจะมารีวิวกันนะครับผมระหว่างรหัส1บาทและ2รหัส69บาทและ3รหัส ในหลักที่ ค่อนข้างไม่แพงนะผมว่าราคาถูกนะครับ139บาทเนี่ยโอเคนะผมจะเข้าไปในเกมกันเลยนะทุกคนไปดูกันในเกมเลยโอเคเข้ามาในเกมเรียบร้อยนะทุกคนไก่ตัน6หมัดนะครับผมอันนี้คือรหัสไก่ตัน6หมัดนะ นี่ไงครับผมมีไก่ตันก็คือมี6หมัดการันตี6หมัดนี่ไงครับผม6หมัดของแท้นะ6หมัดมาตันด้วยนะครับผลพระตื่นหรือเปล่าพระตื่นเหรอ ฮะ เฮ้ยทุกคนพระตื่น เฮ้ยทุกคนผลพระตื่นด้วย เวอร์ คือทางร้านไม่ได้แจ้งนะครับว่าผลพระเป็นผลพระตื่นนะทุกคน เฮ้ยเป็นผลพระตื่นด้วยทุกคนโอ้โหแปลว่ากล่องสุ่มเนี่ยกล่องสุ่ม6มันเนี่ยมีโอกาสได้ผลตื่นเลยนะแต่ว่าเป็นน่าจะเป็นสุ่มผลนะทุกคนนี่เผาอะไรเนี่ย มีเงิน18ล้านแล้วก็ fragment 42,000โอ้โหเยอะมากทุกคน มาดู item กัน โอเคมีเคียวนะครับ หลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากนะมีบีเซนโตบัดดี้สวอตแคเวนดิส มิดไนท์เรนโกคุเซเบอร์ซังไดชิซุยนะครับยามะสเปกิไทเดนนะครับและอื่นๆนะเบเกอรี่มีหมวกด้วยเหรอ เฮ้ยมีหมวกด้วยทุกคน ผลก็มีผลพอร์ทัลเลอร์แพนอะไรวันนี้ไม่ธรรมดานะทุกดาร์คเฟกเมนต์โอ้โห ผมว่านะ ไอราคา69บาทเนี่ยแค่มีหมัดเนี่ยแค่มีหมัดนะ แล้วก็เนี่ยแต่ตันผลผ้าตื่นเนี่ยผมว่าคุ้มแล้วนะนี่คือ69บาทเท่านั้นทุกคนโอเค นะครับกับราคานี้ผมให้คุ้มนะเพราะว่าที่ผมไปดูมาเนี่ยไก่ตันร้าน GPU Farm ก็น่าจะเป็นร้านที่ค่อนข้างราคาถูกนะครับราคาย่อมเยามากนะทุกคน เข้ามาในเกมแล้วเฮ้ย เฮ้ยทุกคน เงิน33ล้าน fragment 40,000หมัด God มาตัน ผลโมจิตื่นทุกคิวหรือเปล่าเนี่ยขอลองใช้ skill ulti ดูชุบ เฮ้ยตื่นทุกคิวปะเนี่ย เฮ้ยอาคีสี ดาบคู่โอเด้ง ว้าวฟิวอุ้ย แม่ มีเคียวด้วย กีตาร์ ไอเนี่ยไอหมวกบาคิลี่ผลโมจิในกงผลโมจิในกง โคตรคุ้มทุกคน139 บาทเท่านั้นนะรหัสเนี่ย จากร้าน CPU Farm ทุกคนใครสนใจเนี่ยไปซื้อก็ได้นะ มาถึงรหัสสุดท้ายแล้วทุกคนรหัสราคา1 บาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวเงิน34ล้าน34ล้าน fragment เท่าไหร่77,000อย่าบ้า ดาบบัดดี้สวอตโอเคฮาคิสีไหมฮาคิสีขาวโอเคไม่เป็นไร นี่หมัด God ผมโมจิถึงลูก skill หรือเปล่าลองใช้ skill ชุบอุ้ยตื่นลูก skill มาดู item กันนะทุกคน ดาบคู่โอเด้งเฮ้ย ราคา1 บาทกล่องสุ่ม1 บาททุกคนดาบคู่โอเด้ง หมวกวิคลี่ด้วย เฮ้ยมีผลแมมมอน มีผลแมมมอสผลสปิริตทุกคน ผลแมมมอสมันเป็นไปได้ไงวะ โคตรคุ้มทุกคนรหัสเนี่ย นี่รหัสราคา1 บาทนะทุกคน เฮ้ยทุกคนนี่เคยตันราคา1 บาทจริงเหรอทุกคนมีเงิน34ล้าน fragment 77,000นะครับแถมเนี่ยมีดาบคู่โอเด้งด้วยแล้วก็ผลโมจิตื่นทุก skill นะครับผมเนี่ยแล้วก็มีบัตร God Human นะครับแล้วก็ item เนี่ยครบมากเลยนะเนี่ยดาบก็ครบนะครับมีผลแมมมอสด้วยนะสำคัญเนี่ยนะครับผลแมมมอสผมใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนเนี่ยแค่1 บาทนะทุกคนใครสนใจนะครับเว็บ CPU Farm นะครับลิงก์เว็บใต้คลิปเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะก็ไปแล้วทุกคนสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับใครที่อยากจะสุ่มแบบผมเนี่ยนะครับไปกันที่เว็บ CPU Farm เลยนะเว็บดีนะครับผมเว็บดีมากๆนะครับนี่ผม3รหัสเนี่ย รหัสหนึ่ง69 บาทรหัส139 บาทแต่นี่รหัส1 บาทนะครับผมงบ100 บาทเองนะนี่ผมสุ่มไป100 กล่องเองนะครับไม่รู้ว่าเว็บอื่น100 กล่องจะออกหรือเปล่าแต่เว็บผมเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าการันตีนะแต่100 กล่องผมโชคดีไงผมออกไง <laughs> นะครับใครอยากจะไป test ดวงไปอะไรกันก็ไปกันได้นะที่เว็บ CPU Farm นะลิงก์เว็บใต้คลิปเลยน้องๆไปแล้วทุกคนสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบาย.